บัลลังก์แห่งพงไพร ไทรงาม และอำนาจเหนือธรรมชาติ ในทุกผืนป่าและทุกพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ มีต้นไม้ต้นหนึ่งที่ถูกสถาปนาเป็นราชันผู้ไม่เคยตาย มันคือต้นไทร ไม่ใช่แค่พืชพันธุ์ทั่วไป แต่คือราชาที่ยืนหยัดผ่านกาลเวลาหลายร้อยปี และกุมอำนาจลี้ลับเหนือธรรมชาติที่ผู้คนต้องก้มกราบ วันนี้เราจะเดินทางสู่เงามืดใต้ต้นไทร เพื่อถอดรหัสว่าอะไรคือที่มาของอำนาจอันน่าเกรงขามนี้ ต้นไทรไม่ได้เติบโตด้วยการขยายลำต้นหลักเพียงอย่างเดียว แต่กิ่งของมันจะแตกรากอากาศ ห้อยย้อยลงมาค้ำจุนและขยายอาณาจักร เมื่อรากอากาศเหล่านี้สัมผัสกับพื้นดิน มันจะแข็งตัวและพัฒนาเป็นลำต้นค้ำจุนที่ทำหน้าที่คล้ายเสาหลักต้นใหม่ และลำต้นใหม่นี้จะช่วยค้ำจุนกิ่งที่แผ่ออกไป และกิ่งเหล่านั้นก็จะแตกรากอากาศลงมาอีก ทำให้เกิดการสร้างลำต้นใหม่ต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆ ทำให้ไทรเพียงต้นเดียว สามารถแผ่ขยายอาณาเขตในแนวราบได้หลายสิบหรือหลายร้อยตารางเมตร โดยที่โครงสร้างทั้งหมดเชื่อมโยงกัน ทำให้ดูเหมือนเป็นป่าทั้งป่า แต่มีต้นกำเนิดมาจากเมล็ดเดียว นี่คือการประกาศความเป็นอมตะต่อหน้าทุกสรรพสิ่ง ด้วยอายุที่ยืนยาวกว่า 300 ถึง 400 ปี หรืออาจจะมากกว่านั้น ต้นไทรจึงเป็นพยานผู้เห็นเหตุการณ์ของประวัติศาสตร์ยุคบรรพกาล มันสะสมพลังงานและบารมีจากผืนดินและกาลเวลาไว้ในทุกอณู ทำให้มันเป็นเสาหลักที่แข็งแกร่งที่สุดในผืนป่า คนโบราณเชื่อว่าต้นไทรคือบ้านของรุกขเทวดา หรือเทพารักษ์ที่มีอำนาจระดับสูง ไม่ใช่แค่ผีทั่วไป ด้วยรากที่พันกันยุ่งเหยิงก็ถูกตีความว่าเป็นอาณาเขตที่ซ้อนทับกัน เป็นพรมแดนที่กักเก็บหรือเชื่อมต่อระหว่างโลกมนุษย์กับโลกวิญญาณ ผู้คนเข้ามากราบไหว้ด้วยความเคารพอย่างสูงสุด เพราะเชื่อในคำศักดิ์สิทธิ์ หากขอพรด้วยจิตที่บริสุทธิ์ก็มักจะสมหวัง แต่สำหรับผู้ที่ลบหลู่หรือกระทำการใดๆ โดยไม่ขออนุญาต อำนาจของไทรก็จะแสดงออกมาในรูปของบทลงทัณฑ์ที่เด็ดขาดและน่าสะพรึงกลัว ต้นไทรไม่ใช่แค่ต้นไม้ แต่มันคือประติมากรรมแห่งเวลาที่ถูกสลักเสลาด้วยพลังงานและศรัทธา มันคือสัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่ที่ไม่สามารถถูกทำลายได้ง่ายๆ ครั้งต่อไปที่คุณยืนอยู่ใต้ร่มเงาของมัน จงระลึกไว้ว่าคุณกำลังอยู่ในอาณาเขตของบัลลังก์แห่งพงไพร ที่ทุกการกระทำของคุณถูกจดจำไว้แล้ว คุณเคยสัมผัสพลังงานที่น่าเกรงขามใต้ต้นไทรที่ไหนบ้าง ลองคอมเมนต์มาเล่าประสบการณ์ของคุณได้เลยนะครับ